สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JURAPORN LET'S GO เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำเขื่อนอุบลรัตน์หลังมีปริมาณน้ำไหลลงอ่างอย่างต่อเนื่อง ความคืบหน้าล่าสุดจากกรณีฝนที่ตกเพิ่มจากอิทธิพลร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านภาคเหนือรวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ปัจจุบันณวันที่ 11 ตุลาคม 2566 อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จำนวน 12 แห่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปริมาณน้ำรวมกันประมาณ 7,766 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 93% ของความจุเก็บกักรวมกันเป็นน้ำใช้การรวมกันประมาณ 6,115 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลางจำนวน 284 แห่งมีปริมาณน้ำรวมกันประมาณ 1,942 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 96% ของความจุเก็บกักรวมกันเป็นน้ำใช้การได้รวมกันประมาณ 1,726 ล้านลูกบาศก์เมตร ภาพรวมสถานการณ์น้ำอยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้แต่ยังคงเฝ้าระวังโดยเฉพาะเขื่อนอุบลรัตน์ณวันที่ 11 ตุลาคม 2566 มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่าง 101.73 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นปริมาณน้ำรวม 2,336.95 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 96% ของความจุอ่าง ซึ่งยังสามารถรับน้ำได้อีกประมาณ 94.35 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่เนื่องจากยังคงมีฝนตกในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง คาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ 12 ถึง 13 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2566 นี้ เขื่อนอุบลรัตน์จะมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างถึงระดับเก็บกักที่บวก 182 เมตร เทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลาง คิดเป็นปริมาณน้ำรวมประมาณ 2,431.30 ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้คณะอนุกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดขอนแก่น ได้มีมติให้โรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ทยอยปรับการระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์แบบขั้นบันได ในอัตราไม่เกิน 15 ล้านลูกบาศก์เมตร จากเดิมระบายวันละ 3 ล้านลูกบาศก์เมตร เนื่องจากคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งในส่วนของกรมชลประทานได้เตรียมรับมือระดับน้ำในลำน้ำพองและแม่น้ำชี บริเวณด้านท้ายเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น โดยใช้ระบบชลประทานทำการหน่วงน้ำร่วมกับจัดจราจรน้ำตลอดลำน้ำชีและมูล พร้อมจัดเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือและระบบสื่อสารสำรองไว้ประจำจุดเสี่ยงให้สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน ตลอดจนบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนถึงสถานการณ์น้ำให้ประชาชนรับรู้รับทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด สำหรับความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนออ่านข่าวแบ่งปัน ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ